ดาวพระพฤหัสนี่นะครับเป็นดาวคุณธรรมนะจะคอยช่วยเหลือทุกๆลัคนาไม่ว่าจะเกิดในลัคนาราศีใดก็ตามแต่พระพฤหัสนี่นะครับถ้าลองอ่านในตำแหน่งหลายๆอย่างแล้วนะครับจะเห็นว่าให้คุณดวงชะตาทุกๆลัคนาทั้งสิ้นนะครับดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสมานะชอบบุญชอบกุศลชอบคนทำดีใครที่ทำดีเอาไว้นะชีวิตจะพลิกไปในทางที่ดีใครที่ทำไม่ดีเอาไว้พระพฤหัสก็จะมาให้โทษนะครับในดวงชะตาแต่ละลัคนานั้นจะได้ดีหรือว่าจะได้ร้ายอย่างไรนะครับลองรับชมรับฟังกันในคลิปครับ
สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษอันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากทางด้านของดาวพระราหูนะที่มีผลกระทบในเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีเมษในปี 2568 คลิปนี้เป็นทางด้านของดาวพระพฤหัสนะฮะที่ทำการย้ายเรือนจะทำการย้ายเรือนเนี่ยประมาณสักช่วง 13 พฤษภาคมปี 2568 เวลาโดยประมาณนะ 23.07 น.นะครับของ วันที่ 13 พฤษภาคมนะ การที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจร ทำการย้ายเรือนเนี่ยนะครับก็ต้องมีข้อดีนะข้อดีมากๆเนี่ยนะครับมาถึงเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เนื่องมาจากว่า ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ เป็นดาวเกษตรนะเจ้าเรือน ของภพสุภะนะฮะภพสุภะของเรือนชะตาเนี่ยนะพอโคจรเข้ามานะครับก็เรียกว่ามาอยู่ในเรือนของภพสหัชชะนะของเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยนะที่ท่านโคจรย้ายเรือนออกมาเนี่ยอาจจะยังกำลังมาไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะรู้สึกว่าพระพฤหัสโคจรเข้ามาให้คุณในเรือนชะตาพบดีมาพบดีแล้วเนี่ยนะ ทำไมชาวลัคนาราศีเมษยังไม่ได้รับคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เอาช่วงที่พระพฤหัสโคจรร่วมกับดาวมฤตยูก่อนนะณช่วงนั้นนะเขาเรียกพระฤหัสแบบทำอะไรไม่ค่อยได้ถนัดนักนะจะมาช่วยเรื่องการเงินของชาวเมษก็ช่วยได้ไม่เต็มที่แต่ก็พยายามจะช่วยนะอย่างเต็มที่พอย้ายเรือนออกมาแล้วเนี่ยนะ13 พฤษภาคมนะเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรียกว่าพระฤหัสทำงานเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะแต่ช่วงแรกๆคงเหนื่อยนะ จะพูดง่ายๆคือคงเหนื่อยจากการที่จะต้อง ดิ้นรนหาช่องทางให้หลุดพ้นจากดาวมฤตยูเนี่ยนะพอมาอยู่ในภพเรือนของสหัชชะของลัคนาราศีเมษแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะค่อยๆฟื้นนะพอฟื้นมาปุ๊บนะก็จะค่อยๆนะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ให้กับราศีเมษ ให้คุณในด้านไหนล่ะนะให้คุณในเรื่องดีๆก่อนละนะเอาเรื่องง่ายๆก่อนเลยนะให้คุณในแง่ในเรื่องของความปลอดภัย นะความปลอดภัยจาก เคราะห์ร้ายต่างๆความปลอดภัยจาก ความแบบไม่มีปัญญานะ คือตอนที่พระฤหัสคือดาวของปัญญาเนี่ยพอไปอยู่กับมฤตยูเนี่ยเขาเรียกบางทีมันคิดผิดคิดพลาดนะพอย้ายเอาเรือนออกมาปุ๊บเริ่มให้ข้อคิดเริ่มให้มุมมองดีๆกับชาวลัคนาราศีเมษนะเริ่มจะเป็นตัวกระตุ้นนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้แบบเข้าหาธรรมะเข้าหาธรรมอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสโคจรมาดักหน้าราศีเมษต้องเดินเข้าหาถูกไหมเพราะราศีเมษต้องเดินเข้าหาก็คือต้องหมั่นสวดมนต์ภาวนา และบุญกุศลต่างๆนะครับก็จะย้อนกลับมาถึงเรือนชะตาชาวราศีเมษนะสวดมนต์ภาวนานะเดินทางท่องเที่ยว ไปไหว้พระหลักๆพระสำคัญสำคัญแต่ถ้าจะเอาหลักใจจริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าไหว้พระนะตามวัดวาอารามในเขาเรียกพระประธานในพระอุโบสถที่ใกล้ที่ทำงานนะแล้วก็ขอเรื่องความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานเอานะฮะขอไหว้พระนะใกล้วัดที่บ้านเราพักอาศัยอยู่ที่เราอาศัยอยู่นะ ก็จะได้ในเรื่องของ ความเจริญความรุ่งเรืองความปลอดภัยอะไรต่างๆนะทั้งทางด้านการงานทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาต่างๆนี่ก็เป็นเคล็ดแหละนะก็ไปขอวัดใกล้บ้านวัดใกล้ที่ทำงานนะครับรวมถึงว่าถ้าบ้านใครเนี่ยไม่มีห้องพระนะหรือไม่มีมุมเลยถ้าไม่มีห้องพระก็ต้องเริ่มสร้างห้องพระขึ้นมานะสักห้องหนึ่งจัดเป็นมุมห้องพระมาสักห้องหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็หมั่นไหว้พระหมั่นภาวนามนต์นะครับเพราะว่าคำภาวนาต่างๆมันเป็นคำแบบดีๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามาย้อนกลับเข้ามาในชะตาชีวิต ให้กับทางด้านของลัคนาราศีเมษนะแต่ในช่วงแรกๆที่ท่านเดินย้ายกลับมาเนี่ยนะครับบางทีเขาเรียกว่าเป็นช่วงปรับเปลี่ยนใช่ไหมมันก็จะโดนในเรื่องของว่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะติเตือน มีคนมาติเตือนมาคนมาแนะนำ เมษเองก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะถ้าหุนหันพลันแล่นจนเกินพระโดนผลกระทบของดาวพระราหูนะที่โคจรอยู่ในภพลาภะของเรือนชะตานะเราก็ต้องแบบเชื่อดาวพระพฤหัสด้วยนะกระตุ้นราหูนี่กระตุ้นอารมณ์กระตุ้นแบบความกล้ากระตุ้นความรู้ความสามารถความคิดที่แหวกแปลกแนวไม่เหมือนใครใช่ไหมพอดาวพระฤหัสโคจรเข้ามานะเข้าหาครูบาอาจารย์อย่างนี้นะครับได้ไอเดียได้ความคิดดีๆมาเข้าหาหัวหน้างานนะได้ไอเดียได้ความคิดดีๆมาบางทีเขาตำหนิติติงในช่วงแรกๆให้เราปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามนั้นแล้วเรื่องดีๆมันก็จะทยอยเกิดขึ้นนะแต่นั้นในการที่ดาวพฤหัสดาวของปัญญาความรู้โคจรเข้ามากลุ่มนิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับเรียนต่อเรียนพิเศษอะไรก็ตามแต่นะจะได้คุณในลักษณะแบบนี้นะฮะ ใครที่คิดว่าผลคะแนนไม่ค่อยดีถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาก็ไปเรียนเพิ่มเติมไปติวพิเศษเพิ่มเติมรับรองได้เจอคนเก่งคนเก่งเลยนะทำให้แบบ เราทำอะไรได้ประสบความสำเร็จนะไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาจะได้คำแนะนำดีๆนะคำแนะนำแบบเจาะลึกนะผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเมตตาแล้วนะท่านก็เปิดโอกาสนะโอกาสทองให้ชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปปรึกษานะครูบาอาจารย์ทำวิจัยต่างๆนั้นได้ผลดีได้คะแนนดีตามติดตามนั้นนะฮะ จะไปเรียนต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะมีโอกาสได้ สอบเข้ามหาลัยได้แน่อย่างเงี้ยนะได้ตามที่ตัวเองสมหวังนะได้ตามที่ตัวเองอยากจะได้นะฮะมันก็จะสมหวังในทุกๆเรื่องในเรื่องของการศึกษานะถ้าทำงานเนี่ยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรบางทีเราทำงานอะไรต้องขึ้นกับนายถูกไหมเพราะสุภะเป็นดาวพระพฤหัสนะตัวเองเป็นอังคารราศีเมษ พระราชการอังคารเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็นดาวของครูกับศิษย์ นะครูกับศิษย์ยังไงเนี่ยนะพระหัสมายังไงก็ต้องให้ความเมตตากับลูกศิษย์อยู่แล้วนะเพราะนั้นพระหัสมาก็จะให้คุณนะ ใครไม่เคยได้โอกาสดีๆนะหัวหน้าก็เริ่มจะให้โอกาสมาใช้ไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรก็ตามแต่นะก็ให้โอกาสดีๆให้โอกาสทองให้กับลัคนาราศีเมษนะอย่างเยอะเลยแหละนะเพราะนั้น พระพฤหัสเนี่ยนะครับถือเป็นดาวของบุญกุศลนะแล้วก็เติมบุญเติมกุศลแล้วบุญเก่าก็กลับมาบุญใหม่ก็มาช่วยเหลือนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษซึ่งดาวพระพฤหัสในปี 2568 เนี่ยย้ายอีกนะไม่ได้ย้ายแค่ครั้งเดือน พฤษภาคมอย่างเดียวเดี๋ยวจะไปย้ายอีกทีนะช่วงปลายปีหน่อยนะประมาณสักตุลา แต่ในช่วงตุลาเนี่ยเขาเรียกไปอยู่ตำแหน่งอื่นแล้วนะไปอยู่ตำแหน่งของภพพันธุนะของเรือนชะตาแต่ช่วงแรกเนี่ยนะเขาเรียกว่าอยู่ในภพสหัชชะนะฮะดังนั้นเป็นช่วงโอกาสที่จะเข้าหาผู้ใหญ่แสดงผลงานให้ผู้ใหญ่เห็นนะบางทีทำในหน่วยงานที่ต้องพึ่งผู้ใหญ่นะแสดงผลงานให้ผู้ใหญ่เห็นแล้วผู้ใหญ่เห็นเลยนะฮะ เข้าหาเจ้านายนะ เข้าหาครูบาอาจารย์นี่แหละก็จะมีแต่เรื่องดีๆในลักษณะแบบนี้ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเฉพาะด้านเฉพาะทางก็จะเจอหมอดีเจอแพทย์ดีมารักษาโรคคุ้มโทษคุ้มภัยต่างๆนานาให้ในเรือนชะตานะอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ดาวพฤหัสมาดักหน้าแล้วนะก็ได้ไปใครเคยแบบไปอยู่ต่างประเทศมาอยากจะกลับไปที่ที่เดิมอ่ะนะฮะอยากจะไปแล้วมันไม่ไหวแล้วมันแย่จริงๆแล้วนะ เพราะมฤตยูยังคงทำลายอยู่นะ ในปี68เนี่ยมฤตยูยังเป็นตัวทำลายทำให้ ราศีเมษนะยังหยุดนิ่งอยู่นะฮะแต่ดาวพระพฤหัสมาช่วยแล้วนะก็มีโอกาสทองแล้วกันนะเรียกได้ว่ามีโอกาสทองใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศไปหาช่องทางโอกาสใหม่ๆในชะตาชีวิตมีโอกาสนะอยากเปลี่ยนแปลงย้ายนะบริษัทไปอยู่ที่ไกลจากที่บ้านเกิดเมืองนอนนะก็มีโอกาสไปได้ไกลนะฮะอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสดีจากดาวพระพฤหัสนะครับแต่ขอนะว่าจะต้องแบบไปขอพร นะพระพุทธในพระนะเป็นที่เป็นพระประธานในพระอุโบสถนะฮะหรือว่าพระที่มีชื่อเสียงหน่อยนะเพื่อเติมบุญเติมกุศลให้กับตัวเองแล้วเราก็ต้องหมั่นภาวนามนต์นะ ตามแบบ คำสอนใน บทสวดนะบารมี10ทัศอะไรต่างๆบารมี30ทัศนะมีบารมีหลายๆอย่างใช่ไหมหนึ่งในนั้นก็จะมีการแบบสวดภาวนาใช่ไหมแล้วก็ภาวนาไปนะอยากจะตักบาตรอยากทำทานต่างๆนะก็ทำได้ตามกำลังนะของเรือนชะตานะเพราะดาวมันมากระตุ้นแล้วนะแล้วมฤตยูก็มากระตุ้นด้วยนะว่า ถ้าเราพบผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะจะมีช่องทางช่องโอกาสดีๆที่จะต้องลุยเองทำเองอ่ะ ลุยเองและทำเองด้วยนะมฤตยูจะดึงไปหาเงินหาทองมีช่องทางการหาเงินหาทองในช่องทางใหม่ๆนะใครทำบุญดีใครทำกุศลดีนะรับรองได้ว่าปีนี้จะเป็นปีรวยนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับจากดาวพระพฤหัสนะ และมฤตยูเนี่ยที่เคยทำร้ายเราเนี่ยนะทั้งสองดวงนี่นะจะให้คุณแบบแปลกๆนะแถมดาวพระราหูเองนะครับยืนมาเป็นเกษตรในภพลาภะให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่อง ติดต่อการเดินทางในที่ไกลติดต่อเดินทางไปต่างประเทศนะความเจริญรุ่งเรืองต่างๆโอกาสทองมันมีข้างหน้าแต่เราแค่ไขว่คว้าแล้วจะมีโอกาสกลับเข้ามาให้กับราศีเมษทุกคนทุกท่านนะเปลี่ยนจากจนเป็นรวยได้อ่ะพูดได้เลยนะปี68นะเปลี่ยนจากจนเป็นรวยได้แต่ต้องพลิกวิกฤตนะให้เป็นโอกาสนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยของถ้าเป็น ที่ไม่ใช่ดวงคนอ่ะนะอะไรที่มันไม่ใช่ดวงคนมันดาวพระราหูเข้ามาจากช่องภพวินาศนะนะมันนำข้อเสียมามากกว่าข้อดีใช่ไหมเพราะฉะนั้น ดวงคนจะดีกว่านะอะไรที่มันไม่ใช่ดวงคนนะ มาทีนี้ดูกันนะว่าน้ำหนักของ พระราหูเนี่ยนะที่โคจรเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะเพราะนั้นได้กำลังใหญ่ แถมเดี๋ยวมีดาวเสาร์นะไปช่วยทางด้านของดาวพระราหูอีกนะครับเพราะเสาร์เนี่ยเดินหลายระลอกนะในปี 2568 นะครับ ทีนี้เสาร์กับราหูเนี่ยนะเสาร์ก็คงมีทั้งให้คุณให้โทษอะไรนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษ นะพระรหัสเองเนี่ยที่เข้ามานะอย่างที่บอกเป็นอุจจวิราชนะอุจจวิราชเนี่ยมันเป็นสิ่งดีอยู่แล้วนะมันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอยู่แล้วมันเป็นกำลังที่ เริ่มไต่จะไปไต่ไปในลักษณะแบบจะสูงสุดอยู่แล้วของดาวพระพฤหัสให้กำลังให้คุณในเดือนชะตาเนี่ยนะให้กับชาวราศีเมษนะดังนั้นเขาเรียกว่า คุณธรรมคือดาวพฤหัสใช่ไหมอาธรรมเนี่ยนะก็คือทางด้านของดาวราหูดาวเสาร์นะ เราก็ต้องแบบ ไปยืนนะในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ดาวให้คุณอ่ะก็คือไปอยู่ในฝั่งของดาวพระพฤหัสนะเพราะนั้นก็หมั่นทำบุญทำกุศลนั่นแหละเพราะไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวราหูเขาจะจูงใจนะจูงใจให้เราผิดพลาดได้นะในชะตาชีวิตนะดังนั้นจะทำอะไร นะจะเสี่ยงอะไรจะลงทุนทำอะไรนะครับหาที่ปรึกษาดีๆของก็คือดาวพระพฤหัสนะคือหาผู้รู้หาครูบาอาจารย์หาคนที่เขามีประสบการณ์นะอย่าไปเสี่ยงทำอะไรตามใจนะเพราะราหูเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเลยนะ ว่าให้กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะแล้วปกติ ราศีเมษเนี่ยเหมือนเป็นเทพสงครามอ่ะนะกล้าลุยกล้าทุกอย่างนะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม กล้าลุยบางทีนิสัยเป็นผู้ชายเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่มีความงดงามนะถ้าเป็นผู้หญิงนะมีความงดงามถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็เป็นนักรบนะครับดังนั้นนะพึ่งพระรหัสไว้ก่อนนะทำอะไรให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะอย่าทำอะไรตามใจจนเกินไปนะจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดนะให้กับเรือนชะตาชีวิตนะครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีเข้าถึงซึ่งพระนิพพานมีคุณธรรมมีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุนมีบารมีบุญดีให้กับร้ายกลายเป็นดีให้กับจนกลายเป็นรวยให้มีกินมีใช้มีช่องทางมีโอกาสดีๆตลอดทั้งปี 2568 นี้ครับ